ครับเดี๋ยวนี้มาแอบดูนะครับสองแม่ลูกเขาทานอะไรกันครับ วันนี้เขาสั่งมาไม่เหมือนกับผมนะผมกินไปแล้วครับ วันนี้อะไรครับ ผัดไทยกุ้งสดไหนกุ้งสด โอ้ไหนดูดิ ตัวเบลเลอร์อะไรน่ากินนะครับกุ้งสดสด
กุ้งสดแต่แม่จะกุ้งเก็บ
ผัดไทยนะครับบีบมะนาวด้วย
ไอ้เพิ่งกำลังบีบ
น้องพึกเป็นไงบ้างโอ้โหบีบมะนาวเลยกำลังบีบมะนาวเลย มีปูอัดด้วยเหรอลูก ไหนกุ้งสดหนูมีไหม โอ้นี่ไงมีหมึกด้วยป่ะลูก ไม่มีมีแต่กุ้งสด หนูน่าจะสั่งรวมผัดไทยทะเลไง แต่หากินแล้วกิน อร่อยเอากินมะนาวทำไม <laughs> พี่พีกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้ว กินให้หมดลูก อ๋ออร่อยพี่พีร้อนร้อน
แม่
คุณแม่ไม่รอเลยคุณแม่ตอนนี้ หิว ดูสภาพแล้วหิวครับผม ถ้าท้อง
เอ้แม่นี่มันกั้งหรือเปล่าเนี่ย
หางกุ้งหางกุ้งลูก
หางกุ้ง
กินไม่ได้กินไม่ได้หางกุ้ง
ซื้อแบบคนญี่ปุ่นเลย
อร่อยไหมหนู โอ้โหแซ่บเลยโอ้โหหนูบอกอร่อยไหมบอกแซ่บ กุ้งมีหนึ่งตัวนึกว่ากุ้งสี่ตัวความจริงเขาให้สี่ตัวก็ไม่ขาดทุนหรอก โอ้ได้แล้วได้อีกแล้วตัวนึง
เราหาอีกตัวก่อน
ว้าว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 
โอ้มี อันนี้มันก็คือ
กุ้งเหมือนกันลูกกุ้งตัวเล็ก
กุ้งเล็ก
กินได้กินได้
ไม่ได้เรียกว่ากุ้งเรียกว่า
กุ้ง
กุ้ง
เป็นกุ้งแห้งหรือเปล่า
ใช่
เป็นกุ้งแห้งเพราะว่าเป็นกุ้งแห้ง พี่อร่อยไหมลูกก๋วยเตี๋ยว
แต่นี้กุ้งเล็กกว่า
กินเต็มเหนียวเลยนะ พี่กินเต็มเหนียวเลย นะครับบรรยากาศของร้านนะครับที่วัดพระธาตุพนมวันนี้นะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอาหารตามสั่งครับอยู่ด้วยกันนะครับสั่งได้ อยากกินอะไรผักสดๆก็มี
แบกกินน้ำหมดเลยนะ
ปูอัดเหรอ โอ้โหคุณแม่เป็นไงบ้างครับ เกือบหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ ดูสีหน้าสีตาแล้วคงอร่อยเต็มคาบเลยครับงานนี้
ไปกินข้าวเที่ยง
แม่กินข้าวเที่ยงมา ซัดซะเต็มคาบเลยครับผัดไทยหนึ่งจานใหญ่ เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
บอกวิธีสูดน้ำอยู่ที่ถูกวิธี
เหรอซดน้ำดูวิธี โอ้โหอันนี้ซดยังกับญี่ปุ่นเลย
จะปวด
<laughs> โอ้โหดูชุดกีฬาพี่เขาสิ ครับ มันมากเลยชุดนี้ อ้าวกินครับ ไม่
ตัวปะ
ฮะไม่
ก็ไปแล้วป่ะ
เดินของเงิน
ขอเงินเฉยๆมันต้องทำงานสิ อืม
เออขอเงิน
อืม
ก็อยู่บ้านนี้มาเดินขออะไร
อืม อืม เอาอะไรมาขายสิ
พอตัวนั้นเขาก็ให้ป่ะ
ฮะ
ตัวนั้นเขาให้
มาให้ปะ อืม เอาเวลาเราก็ยังไม่มี เราก็ยังจนอยู่ หมดแล้วคุณแม่ เหลือคุณลูกสองคนเอาลุยลูกลุย
แต่จะไปมือ
เอ็งกินก่อนยังไงก็ต้อง
ยังไม่หมดดูดิ มา ลุย ก็คือห้ามมันเหลือทุกอย่างแล้วเอาเกลี้ยง
เอาคำสุดท้ายคุณแม่นะครับผม โอ้เต็มคาบเลยงานนี้ อิ่ม อิ่มแต้เลยอิ่มแต้เลย
เอ็งกินอิ่มแล้วเหรอ
อืม ครับอร่อยเลย ใช้ได้รสชาติโอเค ทิชชู่ที่ลูกเช็ดเอาเสื้อหน่อย อ๋อพี่พิกกินช้าพี่พิกเนี่ยก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดเลย
เอาไว้ให้นุ้ยอันนี้นะ
อันนี้กินน้ำนิดเดียว นุ้ยกินช้าสุดวะเอาน้ำทำไมน้อยจังน้ำนุ้ยพี่พิกน้ำหมดแล้วลูก อ๋ออ๋อเหรออ๋อมีอะไรสบายนางด้วยเหรอลูก หรือผัก หนุ้ยกินเลยลูกกินเลย โอ้ยหนุ้ยกินช้ากว่าเพื่อนเลย
มันอิ่มแล้วอ่ะ
ฮะ
อืม
เอ๊ะอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
อิ่ม
อิ่มไว้จะไว้นาน
มีผักเยอะอยู่นะครับ ถั่วฝักยงฝักยาวอิ่มแล้วลูกเอาให้แม่ถ้าอิ่มเอาให้แม่เลย กินแม่กินอีกกินอีกกินอีก โอ้โหแต่ไม่พ่อทำไม อะไรอ้าว มองไม่เห็น
ไม่ใช่เหรอ
น้ำความเอาทิชชู่ไปลูกเอาทิชชู่ไป
ไหน ดูก่อน
มันต้องลองชิมผัดไทยก่อนนะครับ เด็กกินไม่หมด ผู้ปกครองก็ต้องรับผิดชอบครับผม
แม่ไหนแม่บอกแม่ลดความอ้วนกินซะเกลี้ยงเลย
ก็กินตอนเช้ากับตอนเที่ยง
อร่อย
ตอนเย็นแม่ไม่กิน
เส้นเขานุ่มมากเลย
ลองมา
อร่อย
ไม่รู้ ทำไมอ่ะ
เอาไปลองดิ
ไม่
เรารู้รสชาติ
ไม่อยากกินกาแฟคูณสามอ่ะ
ไหม มันไม่ได้เหมือนกาแฟเลย
มั่นใจมากคือกาแฟที่ไม่ใส่นม
ได้
กินได้เพราะเราต้องไปเดินอยู่แล้ว
โอเลี้ยงอ่ะนะพ่อ
หืม
โอเลี้ยงอ่ะนะ
ไม่ใช่ข้าวนะ
จริงเอา
เดี๋ยวเราก็ไปเดินย่อย
ลองดูก็
น้องบอกกินอีก
ประมาณนี้ ลองไปแม่
ขนาดแม่ก็ยังนอนไม่หลับ
อะไรนั่นอ่ะ
ขนาดแม่กินแม่ยังนอนไม่หลับ
แม่ถ้าแม่กินอ่ะแม่ก็จะนอนหลับถ้าแม่อยากนอน
โอเคครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คือกาแฟมันก็ไม่ทำให้นอนไม่หลับมันทำให้หลับ สบายขึ้น
อิ่มแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ไม่อยากนอนัจริงๆอ่ะ
บ